คือคือสิ่งที่บอกเนี่ยว่าบางคนบอกการเลี้ยงไก่ยากหรือง่ายเนี่ยผมมองว่าถ้าเรารู้วิธีไม่ยากครับผมไม่มีตำราแต่ผมมีแต่ว่าประสบการณ์ประสบการณ์ที่ผมทำแล้วมันประสบผลสำเร็จได้จริงก็เอามาเล่าต่อกันได้มือใหม่นะฮะเกษตรกรมือใหม่ที่จะเลี้ยงไก่นะฮะเลี้ยงไก่ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้ารู้วิธีคือสิ่งต่างๆกว่าจะมาถึงจุดนี้ผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเพราะฉะนั้นถึงจุดนี้คือบอกพี่น้องได้เลยว่าทำแบบนี้แล้วมันโอเคนะครับ
ที่นี่รายการเกษตรศิวิไลซ์ โดยน้อยรอยลายทีวี
นี่ที่เสียงด้านหลังนี่ก็ใกล้กับวัดด้วย
ครับ <laughs>
กำลังมี เรื่องของกิจของสงฆ์นะครับอยู่ใกล้วัด
อันนี้อันนี้เป็นคอกพ่อพันธุ์ครับอันนี้คอกพ่อพันธุ์เนี่ย เราก็จะสร้างวัสดุอย่างง่ายครับเป็น ตะข่ายพลาสติกแค่นั้นล้อมไว้แค่นั้นเองมีไม้คร่าวๆนะต้นทุนก็จะถูกครับ แต่สำคัญที่สุดเลยคอกไก่ไม่ว่าคอกไก่เนี่ยถ้าเป็น คอกไก่นอนเฉยๆนะฮะคอกไก่นอนเนี่ยเราอาจจะเป็นสังกะสีเป็นอะไรได้แต่ว่าถ้าคอกไก่พ่อพันธุ์ที่ไก่ต้องอยู่ทั้งวัน
ครับ
อ่าหรืออะไรเราต้องมีแฝกแฝกนี่เป็นถือเป็นฉนวนกันความร้อนอย่างดีมาก
นี่นะฮะ
ดีมากครับดีมากคือหลักการคือหลังคาเนี่ยจะต้องมีแฝกเป็นฉนวนครับ มีแฝกเป็นฉนวนมันจะทำการความร้อนได้ดีมาก
ครับผม
ในช่วงเดือนเมษาช่วงอะไรไก่เนี่ยไก่ผมสามารถยังเพาะได้ปกติ
ราคาไม่แพงด้วยใช่ไหม
ไม่แพงครับถูกครับแฝกตับละสิบกว่าบาทอ่าแล้วก็แล้วเราแฝกกันนี้ปุ๊บแต่ถ้าเราแฝกแต่ไม่มีเมทัลชีตโปะเนี่ยมันอยู่ได้สักสามสี่ปีก็จะผุครับ
ไม่แพงแล้วอยู่ นี่ถ้าลองนี่นี่โอ้โหนี่กำลังสนุกเลยเนี่ยนี่
อ่าก็ไก่
คุยเขี่ยกันนะฮะ
ไก่ก็อยู่ก็อยู่กับควายครับอยู่กับควายคอยกินแมลงกินอะไรเงี้ยมันจะมี พวกหนอนแมลงอะไรที่มันมีอยู่ก็เขาก็จะคุ้ยเขี่ย
อืม
ไก่ที่เนี่ยผมไม่ได้เลี้ยงแบบแยกกรงอนุบาล
ครับผม
เพราะว่า เราอยากให้ไก่เขาอยู่แบบธรรมชาติอยู่กับแม่แม่สอนวิทยายุทธอะไรต่างๆเขาจะเก่งในการหากินเก่งอันนี้อันนี้ก็ดูนะครับคือวัสดุล้อมๆเราก็ทำง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมากนะครับดู
อืม นี่ต้องขออนุญาตครับ
คอกเราก็เป็นแค่ ตะข่ายเป็นม้วนๆนะฮะตะข่ายพลาสติกม้วนๆกันยุงหลักๆคือกันยุงฮะกันยุงฮะหลังคาก็เป็นแฝกเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
เนี่ยก็ผสมผสาน
ไม้ ครับไม้ก็ไม้ยูคาต้นละยี่สิบกว่าบาทแล้วมาตีๆ
วัสดุ อืม
<laughs> ไปที่นอน
เนี่ยเป็นคอนได้
ครับ
มีบันไดมีบันไดขึ้นด้วยนะฮะ
ครับอันนี้เผื่อไก่ลูกเจี๊ยบเล็กอะไรเงี้ยก็จะได้เดินขึ้นไปได้เขาก็บินไม่ได้
อ๋ อ กระดึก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 ตามแม่เข้ามา
ใช่เขาก็กระโดดกระโดดขึ้นไปได้ใช่เพราะว่าเพราะว่าไก่พออายุได้ประมาณสัก สองเดือนเนี่ยแม่จะไม่นอนพื้นล่างแหละเจ้าก็จะขึ้นมานอนข้างบนขึ้น
ครับ
ลูกก็จะร้องไงแต่ทีนี้ถ้าเกิดลูกมีบันไดขึ้นก็ขึ้นได้ขึ้นมานอนกับแม่ก็จบก็ไม่มีแต่คราวนี้ในส่วนของรังไก่ครับรังไก่ของผมจะเน้นในเรื่องของความโปร่งนะความโปร่งคือจะใช้เป็นตะกร้าครับคือวัสดุที่ใช้เนี่ย
อืม
จะต้องเป็นตะกร้าที่มีการระบายอากาศดีสิ่งที่รองผมจะใช้หญ้าแพงโกล่าใช้แห้งเราเอามาลองก็จะนิ่มไก่ก็ชอบครับกลิ่นจริงๆกลิ่นหอมด้วยแล้วก็นิ่มด้วยฮะหญ้าเนี้ยหญ้ามันหอมการระบายอากาศของรังไก่จะดีเพราะลูกไก่ที่เนี่ยจะไม่มีตีนกวักเลย
อืม อืมอืม
เคยพี่น้อยเคยเห็นไก่ที่ตีนมันเคล็ดนะตีนกวักกันนะนิ้วกวักนิ้วหงิกอะไรเงี้ยนะ
ครับผมอ่าฮะมันเป็นงี้เป็นงี้ฮะ
นั่นคือเรื่องของอุณหภูมิครับเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรถ้าจะเพาะไก่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรังที่เป็นทึบเนี่ย จะต้องมีวัสดุรองให้น้อยที่สุดเพราะทึบเนี่ยมันไม่ถ่ายเทแล้วก็มันจะเกิดการขางอ
นี่แม่เดียวนะครับเนี่ย
ครับไอ้เนี่ย
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดฟอง
ส่วนใหญ่ก็จะมาทักไข่ส่วนใหญ่ก่อนจะฟักประมาณทักสิบสองถึงสิบห้า
อืม
วันนี้ครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของผมเลี้ยงเนี่ย ผมบอกแล้วไงว่าเลี้ยงแบบประหยัดแต่ประโยชน์สุด ไก่ผม จะไม่มีอาหารเสริมให้กิน ผมจะไม่ให้ผมไม่ต้องผมไม่ต้องเปลืองต้นทุนอาหารเสริม จะมีข้าวเปลือกครับ
ครับผม
ข้าวเปลือกอันนี้ก็อาหารหมูนมโปรตีนสิบหกพอ
อืม
ฮะ
เยื่อข้าวเปลือกง่าย
ถ้า ถ้าถ้าหมูนมถ้าหมูนมที่เบอร์หนึ่งเลยเนี่ยมันแพงมากเกินนะนั้นโปรตีนโปรตีนเกินไปเนี่ยก็ไม่ใช่ผลดีนะฮะ
ๆครับ
ถ้าโปรตีนเกินไปเนี่ยเท่ากับไก่กินไปก็เป็นขี้ทิ้งเฉยๆใช้ประโยชน์ได้ตามสมควรเพราะฉะนั้นโปรตีนที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย ตามที่ศึกษามาเนี่ยก็ไม่เกิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเคละอันนี้ ผม
โปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับผมโปรตีน
เพราะนั้นมากไปยังไงเขาขับออกมาหมด
ครับ อ่ะเหตุผลทำไมว่าเป็นอาหารหมูอาหารหมูรุ่นหมูรุ่นไม่ใช่หมูนม
ครับผม
เป็นอาหารหมูรุ่นเพราะว่าเมื่อก่อนผมใช้อาหารไก่นะอาหารไก่เนี่ยจากบริษัทบางบริษัทเนี่ยการอัดเม็ดมันไม่แน่นมันไม่แน่นเพราะพอเอามาอยู่ออกมาจากนอกกระสอบปั๊บเนี่ยมันจะมีการเม็ดแตกและป่น
ครับ
ไก่ไม่ชอบกินก็จะเหลือเป็น
อืม กลายเป็นของของเหลือ
อ่าของของทิ้ง
ของใช้ไม่ได้
ครับแต่อันนี้มันเป็นเม็ดแน่นขาดแน่นอันนี้ไก่จะชอบกินและเม็ดไม่ใหญ่มากไก่จะชอบคราวนี้เพราะนั้น
จิบง่าย
ครับผม ตอนนี้คือไก่ตั้งแต่เริ่มไก่สามเดือนขึ้นมาเขากินได้แล้ว
ครับผม
เราก็ วางระบบนี้จบเลย ในคอกเลี้ยงจะมีแค่สามอย่างครับหนึ่งน้ำสะอาดน้ำสะอาดสองข้าวเปลือก
อืม
ข้าวเปลือกอาจจะใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะข้าวเปลือกสาม อาหารหมูแค่นี้ครับแล้วก็ความเชื่อที่เรื่องว่าเลี้ยงด้วยอาหารหมูและขาอ่อน ลบทิ้งไปได้เลยไม่มีครับ
อืมอืม
ไม่เกี่ยว อาหารหมูคือ
แต่เราต้องรู้จักเขาเรียกว่าต้นขั้วของประเภทอาหารซะอืม
ใช่ครับใช่ครับ คืออาหารหมูขาอ่อนเนี่ยผมไม่เคยเจอเราไม่เคยไม่เคยเจอเพราะว่าคือถามว่าอาหารหมูคืออะไรอาหารหมูก็มีโปรตีนนั่นเอง นะเรื่องขาอ่อนไม่ขาอ่อนมันอยู่ที่การเลี้ยงไก่ไปขังไปครอบมันก็ขาอ่อนทุกตัวแหละ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารความเชื่อของคนเลี้ยงไก่ที่ว่าเลี้ยงด้วยอาหารหมูและขาอ่อนไม่จริง
อืม
ครับอาหารหมูนั่นคือถือว่าโปรตีนเขาเยอะโปรตีนและธาตุอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคครับ
อืม อืมจาก
แต่ว่าถ้าเกิดไก่เล็ก ไก่เล็กเราก็จะให้อาหารไก่เล็กที่มีโปรตีนยี่สิบครับ พอเขาพัฒนาโครงสร้างร่างกายเนี่ยเขาจะแข็ง
อืมเขาต้องต้องต้องใช้โปรตีนเยอะ
ครับผมครับผม
โปรตีนและแคลเซียม
ครับ
อันนี้คืออะไรครับพระรอง
อันนี้คือเปลือกหอยป่นครับ
โอ้โห
เปลือกหอยป่นก็
นี่ฮะที่ พอผมพูดปุ๊บนี่คือแคลเซียมนะฮะ
เป็นแคลเซียม อ่าแคลเซียมก็เอามาให้ลูกไก่จิกกินหรือว่าไก่ไก่ไข่ที่เขาต้องการแร่ธาตุเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมว่าไก่ไข่อะเวลาที่ไก่ที่กำลังจะไข่เนี่ยเขาชอบไปจิกเปลือกหอยจิกเปลือกไข่กิน อ่าอันนั้นคือเขาต้องการแร่ธาตุเพื่อมาสร้างไข่เขาเพราะนั้นนี่คือก็คือเป็นเปลือกหอยป่นเลย สิ่งที่ต้องเพิ่มอีกนิดนึงในการเลี้ยงก็คือในส่วนถ้าเป็นคอกคอกพ่อแม่พันธุ์เนี่ย
ครับ
ถามที่เราที่เราต้องกั้นตะข่ายไว้เนี่ยเราไม่อยากให้ไก่หนุ่มมาผสมกับแม่พันธุ์ที่เราให้เราต้องการให้แม่พันธุ์ตัวนี้ผสมกับพ่อพันธุ์ตัวนี้
ครับ
ถ้าเกิดเราปล่อยข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวไก่หนุ่มก็จะมาแย่งผสม
อืม
เพราะฉะนั้นที่กันไว้คือ
ลักลอบผสมพันธุ์
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ถ้าไก่ไอเรียมนี้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราทำทุกวันคือลูกน้องจะต้องเอาหญ้าสด มาให้กินทุกวันเพราะฉะนั้นไก่เราก็จะไม่กินขน อาจจะสุขภาพดีไข่ก็แข็งแรงลูกไก่ก็ดีนะฮะมันก็จะหมด
<laughs> อืม
ถ้าเดี๋ยวบ่ายๆลูกน้องตัดหญ้ามาก็จะมาเหวี่ยงให้ไก่กิน
อย่างผมเห็นได้ยินแล้วขับรถอีแต๊กไปแล้ว
อ่าครับ
เอาอะไรฮะที่ตัดหญ้าไปแล้วอืม
ครับเราตัดหญ้ามาให้ควายด้วยแล้วก็เอาใส่กระแป๋งหนึ่งแป๋งก็โยนโยนทุกนี้กินแค่นั้นเองครับก็
อื ม
คือคือสิ่งที่บอกเนี่ยว่าบางคนบอกการเลี้ยงไก่ยากหรือง่ายเนี่ยผมมองว่าถ้าเรารู้วิธีไม่ยากครับ
ครับผม
นะอย่างที่ผมบอกไว้เนี่ย คือผมไม่มีตำรา แต่ผมมีแต่ว่าประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ผมทำแล้วมันประสบผลสำเร็จได้จริงก็เอามาเล่าต่อกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มือใหม่นะฮะเกษตรกรมือใหม่ที่จะเลี้ยงควายเลี้ยงไก่นะฮะเลี้ยงไก่ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้ารู้วิธี คือสิ่งต่างๆกว่าจะมาถึงจุดนี้ผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเพราะฉะนั้นถึงจุดนี้คือบอกพี่น้องได้เลยว่าทำแบบนี้แล้วมันโอเคนะครับ
อืมจริงผมจะเจอท่านรองก็บ่อยท่านรองก็จะให้เรื่องแนวทางนะครับปรึกษาว่าเฮ้ยบางทีบางคนคิดผิดที่จริงอะใช้กันง่ายๆถ้าเข้าใจอะประสบความสำเร็จต้นทุนไม่ต้องไปมากมายอลังการ
ครับ ครับ
มันอยู่เนี่ยของ ของมันอยู่ข้างใน
ครับ
ของมันอยู่ข้างใน
เหมือนอยู่ในคอก
ครับผมอันนี้ครับท่านรองผมขอสอบถามเรื่องของการจัดการระบบของ คน ที่ดูแลเวลาท่านรองต้องมีภารกิจติดงานแล้วเงี้ยครับ
คนดูแล ครับ คือคือที่นี่ที่นี่ผมจะมีลูกน้องคอยดูแลอยู่นะครับคอยดูแลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะมีเวลา บางอาทิตย์ก็ไม่ได้มานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมาได้สัปดาห์ละครั้งหรือสองสัปดาห์ครั้งหรือสามสัปดาห์ครั้งแล้วแต่ความงานที่มีอยู่ ถ้าว่างก็มาดูคือการ คือคือระบบการเลี้ยงนะระบบการเลี้ยงนะฮะ คือมันจะมีอยู่สองส่วนคือเป็น เลี้ยงแบบเราเป็นนายทุนหรือเปล่า ถ้าเลี้ยงไปแบบนายทุนคืออะไร มันมีมีพี่น้องบางคนที่จะเป็นแบบนี้นะฮะคือหมายความว่า ถึงเวลาถึงเงินเดือนก็ถึงเดือนก็เอาตังค์ไปจ่ายลูกน้องลูกน้องจะเลี้ยงไงก็แล้วแต่ลูกน้องอันนั้นเจ๊งอย่างเดียวครับผมบอกได้เลยไม่ว่าจะไก่หรือควายเจ๊งแน่นอน
เอามาเอ้ยปล่อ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 ยอ่ะมึงดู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 
คือ ใช่ครับ
อ่ะพอสิ้นเดือนอ่ะ ค่าแรงค่าแรงค่าแรง
ใช่ทั้งนั้น
อ่ะของอะไรขาดเอาไปซื้อไปซื้อ
ทั้งนั้นเจ๊งครับ ผมเห็นมาเยอะละอันนี้ผมเห็นเป็นรูปแบบเลยเจ๊ง เพราะฉะนั้นถามว่าการที่จะเลี้ยง และประสบความสำเร็จได้ในฐานะที่เราไม่ได้อยู่ดูแลเนี่ย ระบบสำคัญมากเลย เราต้องวางระบบ คือ งานที่ลูกน้องทำเนี่ยเราต้องวางระบบให้เขาทำ หนึ่งง่าย อย่าอย่าไปวางทับซ้อนมากอย่าไปอย่าไปอย่าไปมีเนื้องานให้เขาเยอะแล้วแล้วอย่าไปทำให้งานเขาทำยากถ้างานเขาทำยากเขาจะทำต่อหน้าเราลับหลังเราเขาจะไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารเนี่ยการบริหารคนเนี่ย
อื ม
หนึ่งเราต้องวางระบบให้เขา วางระบบให้เขาให้ง่ายที่สุดให้เขาทำง่ายสุดแต่มันประสิทธิภาพดีที่สุด สิ่งที่ผมบอกว่าการเลี้ยงแบบนายทุนหรือเลี้ยงแบบเราเลี้ยงเองเนี่ยอย่างเหมือนผมเนี่ยผมเลี้ยงเองแต่ผมเลี้ยงทางไก่
อืม
อ่า คือผมมาปุ๊บผมจะดูแล งานขาดอะไรเราก็จะสั่งการเขาเราจะบอกเขาให้ทำนะครับแล้วก็วางระบบให้เขาทำให้ง่ายที่สุด เป็นเรื่องเราต้องคิดครับเป็นเรื่องเราต้องคิดว่าเราจะทำเราจะให้เราเป้าเป้าประสงค์เราอยากให้ไก่เราเป็นแบบนี้ เราจะหาวางระบบให้เขาทำอย่างไรเพื่อให้ ผลสำลิดเกิดขึ้นอย่างที่เราต้องการเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นคือเราต้องคิด เพราะฉะนั้นพอเราคิดปั๊บเนี่ยวางระบบให้มันง่ายและประสิทธิผลเนี่ย ลูกน้องเขาก็ทำได้เราบอกถึงเวลาทำนี้นะทำนี้ทุกอย่างทำ ผมกลับมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมมาดูแล้วจะดูมาเช็คงานแล้ว เป็นไปตามที่เราบอกไหมโอเคทุกอย่างจบก็แสดงว่าเราวางระบบแล้วเขาทำได้
อืม
นะครับ
เพราะสิ่งที่เราให้เขาทำคือ ง่าย
ง่ายต้องง่ายต้องง่ายและได้ประสิทธิภาพด้วย
ง่าย
เพราะว่าสิ่งที่ผม ติงเลยตรงนี้เลยคือเพราะว่า ถ้าเรา หนึ่งถ้าเราไม่เป็นงานเลย เราอาศัยลูกน้องทำงานอย่างเดียวเนี่ย ผลคืออะไร ผลเสียใครได้รับเรา
อืมอืมอืม
จริงไหมครับ ลูกน้องถึงเวลาเขาได้เงินเดือนแต่ถามว่าเราลงจ่ายทุกวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งๆขว้างๆเราไม่มาบริหารจัดการเองเนี่ย
ครับผม
ขาดทุนคือเรา
อืม
อันนี้อันนี้คือเป็นบทเรียนให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ค่อนข้างลงตัวครับคือเราวางระบบ
อืม
ทั้งไก่ทั้งควายอะไรไก่ผมมีงานหลักๆของน้องจะมีสามอย่างคือหนึ่งไก่ สองควายสามแปลงหญ้าสามอย่าง
แปลงหญ้าด้วย
แปลงหญ้าฮะแปลงหญ้าเนี่ย ก็ต้องมีคอยดึงน้ำคอยหว่านปุ๋ยคอยดูจะเหี่ยวไหมนู่นนี่ก็ต้องต้องคอยดู
ท่านลองทำหญ้าขายเลยครับ
ทำหญ้าให้ควายครับ
อ๋อเดี๋ยว
คือคือหญ้าผมเนี่ยมีทั้ง คือผมปลูกปลูกหญ้าได้ประโยชน์สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือมาเลี้ยงควาย อย่างที่สองคือไก่กิน คือไก่นะได้กินหญ้าสุขภาพจะดีครับ
อืม
รู้รู้รู้รวย ไม่รู้รู้รู้รวย คนสวยคนหล่อมาทางนี้เปิดทางสาระดีๆกับไปที่สาระที่ทั่วไทยในรายการเกษตรศิวิไล พบกับในนาอาชีพนาเคล็ดลับของพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยที่มีรายการเกษตรศิวิไล ไก่น้อยร้อยลาย ไก่น้อยร้อยลาย
เราไปดูลาน ลานขี้ควายกันดีกว่าครับ
ขี้ควายอ๋อ
นี่
แต่ตอนแดดร้อนไก่ไม่ออกมากินแล้วนะ
นี่ท่านรองครับ
อ๋อยังกินกินอยู่พอดีเลย
แล้ว ตรงนี้ใช่ไหมลานขี้ควาย แล้วบ้านหลังนู้นเขาไม่เหม็นขี้ควายเหรอท่านรอง
ไม่เหม็นครับ
ไม่เหม็นแล้วครับ
ครับ
แล้ว ทำไมไม่เหม็นแล้วครับ
คือควายเนี่ยมีข้อดีอย่างว่าขี้ควายไม่เหม็นเหมือนขี้วัว
อืม
อ่าถ้าขี้วัวจะเหม็นกว่าแต่ขี้ควายเนี่ยจะไม่เหม็นฮะ
อืมแต่บ้านนู้นเขาไม่บ่นเจ้าของบ้านไม่บ่น
อ่าไม่เหม็นนะนอนหลับทั้งคืนเลย
นอนนอนหลับทั้งคืนเลยนั่นบ้านใครครับ
<laughs> บ้านผมเองครับ <laughs> กระต๊อบกระต๊อบ
<laughs> นี่บ้านท่านรองเนี่ย
อัน นี่ดูฮะไก่กำลังเขี่ยไปดีเลยอ่าแม่ไก่กำลังเขี่ยขี้ควายเนี่ยร้อนมันก็ยังอยากมาเขี่ยเลย
อืมอืม นี่ขนาดร้อนๆนี่ออกมาเลยฮะ
อ่าก็มีแสดงว่ามีของอร่อยให้กิน เนี่ยลูก
สัญชาตญาณของเอ่อผู้ปกป้องนะ
เนี่ยลูกน้องก็จะขนมามากองมากองอย่างเงี้ย อันนี้ขี้ควายเก่าเดี๋ยวไก่ก็ย่อยหมดเลยครับแล้วก็
เจ็ดวัน
ครับอันนี้หลายวันแล้วเดี๋ยวไก่ก็มาย่อยหมด
ไม่แห้งแล้ว
แต่ถ้ามันมีปลวกมากินด้วยนะ
อืม
มีหนอน นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
นี่
ปลวกนั้นเลย
บวกเดี๋ยวก็
เนี่ยเนี่ยไก่ก็เขี่ยกิน ลูกไก่ชอบเลยเขี่ยกลิกเลยแหละเนี่ยเนี่ย คือพอดีที่เนี่ยมันเป็นที่ดอนเก่าเนี่ย
ครับผม
เออมันขี้ควายผสมหญ้าใช่ไหมปลวกมันมากินหญ้าไงเนี่ยดูปลวกนี่จะปลวกนี่ เนี่ยอาหารโปรตีนสุดยอดของไก่เลยครับไก่ชอบมาก
อืม นี่เต็มเลยนี่นะน้องนี่
เนี่ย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 
โอ้
พวกนั้นเลยอาหารสุดยอด
นี่คือธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
ไม่ได้เตรียมนะคุณผู้ชมไม่ใช่เออพอรายการมาปุ๊บเฮ้ยบอกลูกน้องมาเตรียมรอไว้เลย
<laughs> เออนี่มันนี่เปิดออกมาก็มีพอดี
เปิดมาปุ๊บเจอเลยพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย
ครับ
อืม
มีขี้ควายขี้ขี้ควายที่ยังเปียกอยู่มันจะมีพวกปลวกมีหนอนของแมลงที่มันไข่
ครับผม
ครับ
และนี่ก็จะกลายเป็นอาหารให้สำหรับไก่
อันนี้อันนี้ก็ยัง เป็นไอ้นั่นอยู่ยังหมักอยู่ ไปขนมามันขี้เกะกะไงลูกน้องเอามากอง
อืม
อันนี้ก็ไป ผลผลดีอย่างเลยพอได้ขี้ควายได้ขี้แห้งเราไม่ได้ขายครับก็ไปให้เจ้าของนาที่เราไว้ใส่เขากินน่ะ
อ๋อ
ควายเราบางครั้งปล่อยไปกินหญ้าในนาเขา
อืม
บางครั้งก็มันเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ครับผม
นะครับคือก็เอาไปขี้ควายไปให้เขาฟรีอ่า
โอ้ขี้ควายก็ขายได้มีราคา
ขายได้ครับ ลูกละยี่สิบบาทสามสิบบาทอ่าบางที่
อืม
แต่เราไม่ได้ขายแล้วแบ่งให้คนที่
เราแบ่งให้ดีกว่า
คือเราไปอาศัยเขากินหญ้าในนา เราก็เอาขี้ควายไปให้เขาน้ำใจแล้วอยู่ด้วยกันได้ เนี่ยแล้วก็เขี่ยไปเรื่อยครับ เขี่ยเขี่ยไปเรื่อย
โอ้โหตั้งแต่เช้าเลยฮะ
ครับ
คอยเกลี่ยพื้นที่ราบไปอีก
คือไม่ต้องใช้อะไรมาเกลี่ยเลยได้ไก่ช่วยเขี่ยให้
อืม พอเศษเหลือเราก็สามารถนำกลับไปเป็นปุ๋ย
ครับเดี๋ยวแห้งๆตากแห้งเราก็บรรจุกระสอบแล้วก็ไปขายได้
อืม
ครับ
ชีวิตโคตรคูลครับผมคุณผู้ชม
ครับ
นี่นี่ก็อีกโรงเรือนนะฮะท่านรอง
อันนี้โรงเรือนพ่อพันธุ์ครับอันนี้พ่อพันธุ์
อืม
เรือนพ่อพันธุ์ก็จะ
เป็นข้อผสมนะฮะเป็นโรงเรือนของพ่อพันธุ์อยู่นี้
ครับเป็นข้อผสม ครับ
เนี่ยใช้วัสดุง่ายๆ
ยังง่ายๆไหมครับก็เดี๋ยวดูครับเนี่ยเดี๋ยวดูให้มาดูชัดๆเลยครับว่า นี่คืออะไร นี่คือไม้ไผ่นั่นเองไม้ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงแล้วมาผ่ามันเป็นแบนๆเนี่ย ให้แบบเนี่ยไผ่เลี้ยงเห็นไหมมาผ่าต้นไผ่เลี้ยงต้นไม่มีกี่ตังค์อะปลูกเยอะแยะเนี่ยอ่าและวัสดุก็ง่ายๆ แต่ว่าอ่า
ตัวตัวล็อกยังใช้น็อตเลยฮะ
เออเนี่ยฮะก็ดูเป็นเราใช้ เลขโครงนี้เป็นโครงเฉยๆนะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นตะข่ายเห็นไหมตะข่ายพลาสติกแต่แบบแข็งๆนั่นหน่อย นะครับ
แล้วใช้โครงแค่นี้เองด้วยครับคุณผู้ชมโครง
แค่นี้ครับ
ตัวคาน
แค่นี้
ก็เป็นไม้ไผ่อีก
ดูเดี๋ยวก็
ดูดูจะประหยัดอะไรขนาดนั้น
แต่ก็ ก็ไก่อยู่ happy ครับไม่มีปัญหา
ครับผม
อันนี้คือง่อนบาวเลยครับนี่ง่อนบาว
อ๋ออ๋อที่ผ่านรายการนะฮะออกออก
นี่นี่นี่เจ้าง่อนบาวเลยครับ
นะโชว์ตัว
ในตัวนี้เจ้าง่อนบาวกับแม่แม่เป็นลูกสาวเจ้าเทาแสนเพชรนะครับ ชุดนี้เป็นไง
วันนั้นที่มาออกรายการนะมีท่านรองที่ตอนนั้นท่านรองอยู่ด้วยมั้ง
อยู่นะฮะ
นะอ๋อมีอาจารย์ธวัชชัยอาจารย์ธวัชชัยนั่งอยู่
ครับครับ เนี่ยนี่ง่อนบาว เป็นต้นสายที่ดีสายหนึ่งนะครับในการที่เอามาผ่ากับสายเชิงวิชนัยและลงตัวดีมากครับ ได้เบอร์แข้งได้โครงสร้างนะครับ นี่ถ้าเราผสมออกมาจะไม่ไม่ค่อยพลาดครับเราจัดรูปทรงจัดอะไรมาเนี่ย รังไก่ก็ทำง่ายๆเนี่ย <laughs> เอาโอ่งเอาอะไรมาวางๆนะ แล้วเอาเศษหญ้าเศษฟางมาใส่เขาก็ไข่ครับเขาไข่ นี่เป็นคอกควายก็จะเป็นที่นอนของไก่ด้วย
โอ้นี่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 
ครับไก่ก็จะนอนบนคานนี่ครับ
นี่ฮะก็มีคานอยู่สบายๆ
กลางคืนกลางคืนไก่ก็จะนอนแบบนี้ครับนอนเต็มเลย
หลังฟักก็มีให้ด้วยนะฮะ
ครับมีรังฟักก็เอาแบบง่ายๆคือจะบอกว่าเป็นตะกร้าให้โปร่งเข้าไปนะ ไม่ติดตัด
อืม นี่ ควายก็คอยดูไก่ไก่ก็คอยดูควาย
ครับ
อืม เป็นหญ้าพันธุ์อะไรครับมาลอง
แพงก็เรียกแพงโกล่า
แทงโกล่า
แพงโกล่า
แพงโกล่า
ครับ
แพงมากเลยครับ
<laughs>
<laughs> เป็นชื่อเป็นชื่อพันธุ์นะฮะ
อ่า
ยิ่งได้ดูยิ่งรู้ยิ่งรวย ยิ่งได้ดูยิ่งรู้ยิ่งรวยคนสวยคนหล่อมาทางนี้เปิดทางสาระดีๆกับวิธีสาระที่ทั่วไทย
หรือมีพื้นที่เข้ามารับแสงแดดฮะที่ท่านรองบอกนะ
ครับ ครับก็คุยเคลียร์ไก่ไก่
แต่ก็มีเลาะเขตรอบที่
ไก่ก็จะไม่เครียดครับ
กันบรรดาไก่หนุ่มๆเข้ามาลักลอบนะ
อ่าไก่หนุ่มมันเข้าไม่ได้มั้ยอันนี้ฮะไก่หนุ่มอยากผสมแต่ก็อยู่ได้ข้างนอกเข้าไม่ได้
นี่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 
อ่าไก่หนุ่มไก่หนุ่ม
โอ้ยที่รักแม่นางจ๋าอะไรเงี้ย ปะโถอดไปแล้วสวย
เข้าไม่ได้
นี่นะฮะด้านซ้ายมือ
นี่ครับนี่คือแปลงหญ้าครับ
ที่ท่านรองบอกว่าปลูกเอาไว้สำหรับควายและก็
ไก่ด้วยครับ
ไก่ด้วยนะครับผม
นะฮะนั้นสังเกตว่าไก่ไก่กำลังจะลงมากินมานอนมาอะไรเงี้ย
นั่นนั่นนั่น ที่หลบภัยก็ปลอดภัยด้วย
ครับก็อันนี้คือแปลงหนึ่งแต่ตรงนู้นก็อีกสามแปลงครับทำไว้ไว้
โอ้ด้านนู้นอีกนะ
อ่าตรงนู้นมีสามแปลง จะทำไว้ให้ควายเป็นหลัก
อืม นี่แต่ตรงนู้นจะเป็นพื้นที่นอก
อันนั้นเช่าที่เช่าที่เช่า
นอกรั้วไหมฮะอันนั้นเช่าเอา
เช่า
นะครับที่ท่านรองบอกว่านี่ก็มีเช่าไว้ทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นด้วย
ด้วยความคือเพงโกล่าเนี่ยจะเป็นหญ้าที่มีความอ่อนนุ่มแล้วก็น่ากินมันคล้ายหญ้าแพรกแต่โตกว่าหญ้าแพรกแต่ใบจะอ่อนนุ่ม ควายชอบมากไก่ก็ชอบครับไก่ที่อ่อนๆเนี่ยจิกกินเนี่ยก็จะจิกกิน
อืม นี่เขาโตแค่นี้ใช่ไหมฮะ
นะโตอีกครับ
ต้องโตอีก
โตสามารถที่จะโตได้ถึงเข่าเราเนี่ยได้
อ๋อ
แล้วก็เราก็จะตัด ตัดและตากแห้งจะกลิ่นหอมมากครับ
อืม
หญ้านี้ก็เป็นหญ้าที่เลี้ยงแพะเลี้ยงม้าอะไรที่แพงฟ่อนละร้อยนะ
ได้เหมือนกัน โอ้
ยี่สิบโลร้อยนะ ครับ
แต่อันนี้เราไม่ได้จำหน่าย
ไม่จำหน่ายครับมาไว้
เราไว้สำหรับ
ตัดให้ควาย
ให้ควายกับไก่โดยเฉพาะ
ตัดให้ควายแล้วก็ไก่ไก่ก็ใส่ลงมากินแต่อยู่อยู่ใกล้แนวเนี่ยไก่จะกินแทะกันหมดเลย แต่สังเกตนะไก่เล็กก็ลงมากินฮะไก่เล็ก
นี่นะ
ไก่เล็กไก่โตอะไรเงี้ยแม่ก็จะพามากินใน
นี่เขาเหมือนเหมือนให้คิวรายการเลยนะครับท่านลองให้คิวมาอ้าวเขามาถ่ายทำแล้วลอยลายเอาพวกเราลงมา
ครับ นี่กำลัง กำลังลงมาดีนะ ไอ้พวกนู้นกำลังลงเพราะว่าในในในแปลงหญ้าพวกเนี้ยก็จะมียุงมีแมลงซ่อนอยู่พอเราไก่มันเดินมันแมลงนะลูกไก่ก็จะเห็นแมลงก็จิกกินื
อ ม
ก็จะแข็งแรงครับแต่ดูลูกไก่จะแข็งแรง
ผมชอบอย่างว่า ไก่ที่เพาะที่เนี่ยเขาไม่แบบ ตื่นคน
ครับ ก็ก็
ทำไมครับ เพราะเขาเขาเขาชินอยู่กับที่ของเขา
<laughs> ดูนะดูแม่พาออก
นี่นะฮะเขาเรียกธรรมชาติจัดสรร
ครับ แข็งแรงเขาจะแข็งแรงโดยธรรมชาติ ดูนะครับขนก็จะขนจะไม่มีไม่มีกินหางไม่มีอะไรฮะไก่สมบูรณ์
สมบูรณ์มากเลย คุณผู้ชมที่เพาะไก่นะที่มีปัญหาเรื่องว่าเอ๊ะทำไมมันจิกหางกัน
อ่ากิน
จิกขนกันกินขนกันอะไรเงี้ยก็
ขาดหญ้าครับขาดหญ้า
เนี่ยฮะเพราะว่าเขาเขาเขาขาดนู่นขาดนี่
ครับเครียดด้วยขาดหญ้า
ไม่มีอะไรเติมเขาเครียดก็จิกขนกันเอง
ครับ
นะฮะความสมบูรณ์ความสวยมันก็ไม่เกิด
ครับ
นะฮะ ส่วนตัวนี้ <laughs> ว่าไงเอาอะไรมาเล่นไอ้อันนี้ก็คอยผู้ดูแล
ดูแล
ผู้ดูแลอีกท่านหนึ่ง
คอยเฝ้าเฝ้าของเฝ้าของ
อืม คอยเฝ้านะฮะ อืม
สังเกตหญ้าหญ้าพวกนี้ไก่จะจิกพวกนี้ ไก่ชอบกินครับเนี่ยเดี๋ยวจะยาวอีกเดี๋ยวยาวมันถึงขนาดนี้นะฮะเราถึงจะตัดตอนนี้ยังไม่ตัดก็ราดน้ำหว่านปุ๋ยดูแลง่ายครับหญ้าดูแลดูแลง่ายเพงโกล่า
อืม
แต่ไก่ชอบควายชอบ
อืม กิจวัตรประจำวันอ่ะเช้ามาต้องทำอะไรบ้างที่นี่
ที่นี่เช้ามาเริ่มแรกเลยนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ย เริ่มแรกเลยคนงานก็จะต้องไปเปิดเล้าไก่
กี่โมงครับ
เปิดเล้าไก่ตอนหกโมงฟ้าสางก็เปิดแล้วครับ หกโมงก็เปิดเปิดเล้าไก่เนี่ยเปิดไก่โตก่อนครับแต่ไก่เล็กเนี่ยเราจะรอจนน้ำค้างแห้ง ถ้าเกิดปล่อยเล็กก็เกิดปล่อยลุยน้ำค้างในเช้าเดี๋ยวจะป่วยง่าย
ขออนุญาตครับท่านรอง ปล่อยกี่โมงครับครั้งแรกตั้งแต่เริ่มต้นเลย
หกโมงนะครับหกโมงหกโมงเช้าครับเปิด
หกโมงเลย นะฮะพอเสร็จจะปล่อยไก่เล็กก็จะรอให้น้ำค้างแห้ง
ครับคือปล่อยปล่อยไก่ใหญ่ก่อนปล่อยไก่ใหญ่ก็ปล่อยเข้าไปหากินก่อนพอเริ่มน้ำค้างเริ่มแห้งแสงแดดเริ่มออกมาเนี่ย เอ่อเราก็จะเริ่มปล่อยลูกไก่ที่เราขังอยู่ตามสุ่มต่างๆเนี่ยก็ปล่อยเขาไปหากินหญ้ากินอะไรไปนะครับหลังจากนั้นก็ก็จะไปดูเรื่องควาย ก็เปิดคอกควาย เปิด
เราเปิดมุ้งเปิดคอก
อ่าเปิดมุ้งเปิดมุ้งฮะคือคือที่คอกควายเนี่ยจะมีไก่นอนเยอะก็เปิดมุ้งปุ๊บไก่ก็ออกจากมุ้งมาก็ออกไปหากินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีจะมีควายก็จะเปิดคอกควายควายก็คนหนึ่งก็พาไปกินหญ้า
ครับผม
แต่คนอีกคนที่อยู่ที่ที่เนี่ยก็จะคนเก็บขี้ เก็บขี้แล้วก็ดูแลกระบะน้ำดูแลต่างๆระวังระบบไว้ให้หมดแล้ว
ครับผมแล้วขี้ไก่ไอ้ขี้วัวขี้ควายขี้ควายขี้ควายไป
ขี้ควาย ขี้ควายแล้วก็เข็นไปกองไว้ครับ
ก็ไปกองไว้อีกที่หนึ่ง
แค่กองไว้
อันนั้นเพื่อ
คือหนึ่งเพื่อตากไว้เป็นปุ๋ยสองเป็นอาหารไก่ ครับขี้ควายเนี่ย เอ่อเวลาเราไปตั้งกองปุ๊บมันจะมีแมลงเล็กๆเนี่ยเข้าลงไปไข่ลงไปตอมเนี่ยคือไข่ไข่แล้วทิ้งประมาณสักเจ็ดวันหรือสิบกว่าวันเนี่ยมันจะมีหนอนๆเล็กๆขาวๆเนี่ย เกิดในนั้นแม่ก็ไปเขี่ยลูกก็ไปเขี่ยกิน
อืมอาหารอาหารแบบธรรมชาติ
จะแข็งแรงครับ ครับ
ธรรมชาติเสิร์ฟธรรมชาตินี่อืม
ครับใช่ เออไก่ไก่ช่วยจิกเหาช่วยจิกแมลงจากตัวควายแต่ขี้ควายก็เป็นประโยชน์กับไก่
ครับผม คืนกลับไป
ครับ
เลี้ยงไก่แทน
ครับ
อืมควายเลี้ยงไก่คือการคนต่างดูแลเกื้อกูลนะฮะ
เกื้อกูลกันได้ครับ
พอปุ๊บบางผมเห็นมีโอ้โหเขาเรียกว่าสระว่ายน้ำสำหรับควายโดยเฉพาะด้วย
คือสระสระนี้สระนี้เรามีไว้เก็บน้ำครับหลักๆคือไว้เก็บน้ำใช้ประโยชน์ได้สองอย่าง หนึ่งเลี้ยงปลา สอง
เลี้ยงปลา
สองเลี้ยงเป็ด
อ่า
สามให้ควายลงนอนน้ำ
ครับผม
สี่เก็บน้ำไว้ ลาดหญ้า
อืม
แปลงหญ้าครับ
ก็คือนี่ฮะบริเวณนี้
ครับแต่ห้าก็คือทำให้บริเวณนี้มันเย็นดีไอน้ำขึ้นมาก็เย็น
อื
ร้อนๆก็ไปแขวนเปลนอนริมสระก็จะเย็นอยู่ครับ
ม โอ้โหความสุขล้วนๆนะคุณผู้ชมบางท่านนะแบบโอ้โหคนกรุงนะก็อยากจะมาอยู่ต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดก็ไขว่คว้าอยากจะไปทำงานอยู่ในเมืองกรุง
ครับ
ผมว่า ดูแลจัดสรรและเข้าใจกับพื้นที่ที่ท่านอยู่สร้างดินให้เป็นทองผมว่า น่าอยู่
ครับ
น่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นอืม
ก็อันนี้อยู่แล้วก็มีความสุขครับคือต้นไม้ใหญ่เราก็เก็บไว้หมดต้นไม้ใหญ่เราเก็บไว้หมดคือต้นไม้ระดับเป็นอย่างต้นมะขามก็มีเป็นร้อยกว่าปีเงี้ยครับร้อยกว่าปีต้นไม้ใหญ่ๆเราเก็บไว้ คือผมชอบต้นไม้อยู่แล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นอยากให้มันร่มรื่นอยากอะไรแต่บางพื้นที่เราก็เป็นแปลงหญ้าแปลงอะไรก็ใช้ประโยชน์ไปครับ
ในอนาคตท่านรองจะทำอะไรต่อครับ
ตรงนี้ค่อนข้างลงตัวแล้วมีความสุขแหละ ไม่อยากคิดไปไกลนี่ว่าไปสร้างโฮมสเตย์หรืออะไรต่างๆนั้นมันไปไกลไปบางสิ่งอย่างเนี่ยบางคนเนี่ยพอพอเริ่มอะไรนี้เนี่ยอยากจะคิดเยอะอยากจะทำอะไรที่มันเกินความสามารถตัวเองอันนั้นเดี๋ยวก็จะเสียหายครับตอนนี้มีความสุขกับการพัฒนาควาย มีความสุขกับการพัฒนาพันธุ์ไก่ให้มันสุดยอดไปแล้วก็มีความสุขแล้วกันเนี่ย
อื นี่ครับผมว่าวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะฮะกับเกษตรแนวพัฒนาต่อเนื่อง
ครับ ครับ
เศรษศิวิไล
นะครับ
โดยน้อยรอยลายทีวี